ความรักเป็นนามธรรม เป็นความรู้สึก ที่เราอยากอยู่ใกล้ใคร หรืออยากทำอะไร ร่วมกับใคร และเมื่อทำแล้วเรามีความสุข นั่นแหละคือความรัก การสู้คืออะไร การสู้ก็คือการไม่ยอมแพ้ ไม่ยอมแพ้อันแรก คือไม่ยอมแพ้ต่อกิเลส กิเลสก็คือการที่เราอยากได้อยากมี ในสิ่งที่เราไม่สมควรที่จะมี แต่ถ้าเป็นสิ่งที่เรา มีได้ เพราะเรามีเงิน มีฐานะ ไม่ต้องไปยืมเงินใครมา แล้วเอามาซื้อสิ่งนั้น และเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับชีวิต อันนั้นไม่ถือเป็นกิเลส การต่อสู้อีกอันหนึ่ง ก็คือการต่อสู้กับความเกลียดคร้าน ไม่ยอมแพ้กับความเกลียดคร้าน คนบางคนพอต้องทำอะไรที่ยากหน่อย ก็จะไม่อยากทำ เพราะรู้สึกตัวเองจะต้องเหนื่อย แต่ถ้าเราเริ่มทำ แล้ว หลายๆครั้งเราก็อาจจะ เคยชินหรือคุ้นชิน กับการทำอันนั้นแล้วกลายเป็นประโยชน์ต่อตัวเรา ทั้งปัจจุบันและในอนาคต เพราะเราได้พัฒนาในสิ่งที่เรา ไม่คุ้นชินมาเป็นสิ่งที่เราทำแล้วอาจจะมีศักยภาพในการทำดีขึ้น นะ อย่างเช่นการออกกำลังกาย การออกกำลังกายหลายๆคนพอจะเริ่มทำก็รู้สึกว่าไม่อยากทำเพราะการออกกำลังกายไม่คุ้นชินและรู้สึกเหนื่อย แต่ถ้าคนไหนที่ ยอมผ่านพ้น ความเกลียดคร้านในการออกกำลังกายไปแล้วจะเข้าใจเลยว่าการออกกำลังกายนี้มีผลดี ต่อตัวเรา ต่อร่างกายของเรา ต่อจิตใจของเราต่อสมองของเรามากเลยทีเดียวฉะนั้นจง สู้กับความเกียจคร้าน ของเรานะครับ